คุณผู้ชมครับจากกรณีปัญหาความขัดแย้งของนักแสดงสาวออมสุชากับทีมหุ้นส่วนบริษัทโดยทางด้านของออมมีการอ้างพบหลักฐานว่าหุ้นส่วนกำลังจะทำแบรนด์ใหม่ที่เขาขายว่าเป็นการค้าแข่งออมจึงตัดสินใจซื้อหุ้น 4% จากอดีตผู้จัดการส่วนตัวทำให้ออมถือหุ้นรวม 52% ก่อนจะเข้าไปบริหารมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการขณะที่อดีตหุ้นส่วนมองว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมออมปกปิดการซื้อขายหุ้นแล้วยังมาปลดตนเองออกจากบริษัทตอนนี้ตนไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรเลยทั้งที่ถือหุ้น 48% และเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์มาทางนี้น้องสาวของออมสุชายืนยันว่าเคยมีการพูดคุยและมีการยื่นข้อเสนอแต่ทางพีมไม่ยอมรับซึ่งหลังจบรายการโหนกระแสครับออมสุชาก็ลงมาให้สื่อสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งซึ่งการพูดครั้งนี้ทำเอาเธอถึงกับน้ำตาร่วง ออมกล่าวว่าอยากจะบอกสังคมว่าเราไม่ได้เป็นคนโกงเราไม่ได้เป็นคนที่ฮุบบริษัทอันนี้เป็นข้อหาที่เขาพยายามใส่ให้ออมเนี่ยสักพักแล้วซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสจะออกมาตอบโต้อะไรวันนี้ได้มาพูดกับพี่หนุ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นคนได้เห็นมุมมองในฝั่งออมออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นออมไม่เคยโกงใครออมทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดในทุกๆงานที่เคยทำฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ได้แสดงมุมมองออกไปแล้วตนไม่ใช่คนที่เขากล่าวหาส่วนสังคมจะตัดสินใจอย่างไรตนก็น้อมรับปัญหาจริงๆมันเริ่มเพราะความไม่ซื่อสัตย์ความไม่ตรงไปตรงมาถ้าวันนั้นคุณเดินมาบอกเราสักนิดว่าอยากจะทำอะไรถึงแม้มันจะเป็นการค้าแข่งก็อาจจะมีทางออกได้ดีกว่านี้แต่ปัญหานี้มันถูกแก้ไขด้วยการใช้อารมณ์ทั้งหมดออมยอมรับว่าออมก็มีอารมณ์ด้วยและเขาก็มีอารมณ์ด้วยเช่นกันทีมคู่กรณีบอกว่าตอนที่โทรหาออมแล้วออมไม่รับสายเพราะตอนที่เกิดเหตุยอมรับว่าโกรธเขามากได้ยินเสียงเขาไม่ไหวเขาโทรมาหาสองสายถ้วนเลยเลือกที่จะคุยกับสามีเขาเพราะยังไงเขาก็อยู่ด้วยกันที่เขาพยายามจะโทรมาหาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาคุยเรื่องอะไรแต่คิดว่าคงเป็นเรื่องที่เราไปพบไฟล์นิวไดส่วนผลเสียที่เกิดขึ้นมันเกิดมาตั้งแต่ก่อนที่เขาไม่ได้เป็นกรรมการแล้วช่วงเดือน 2-4 performance ของพนักงานตกเรื่อยๆในเดือนเมษายน Instagram มีโพสต์แค่1โพสต์และแบรนด์ที่ขายออนไลน์โพสต์แค่โพสต์เดียวออมคิดว่ามันมีปัญหาแล้วมันมีผลกระทบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ที่ทำให้ประชาชนรับรู้ว่าผู้ถือหุ้นมีปัญหากันเรามองว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เรารับรู้ว่าเขากำลังทำอีกบริษัทขึ้นมาและพนักงานก็เปลี่ยนไปเช่นกันเรื่องหุ้น 4% ที่ซื้อมาจากสสาสำหรับตนรู้สึกว่ามันเป็นการปกป้องตัวเองเหมือนกันเชื่อว่าหลายคนที่ได้ฟังโครงสร้างธุรกิจไป อาจจะตัดสินใจเหมือนตนก็ได้ตนก็เลือกที่จะปกป้องตัวเองเพราะคิดว่าถ้าไม่ซื้อเขาก็คงอยากซื้อเหมือนกันในขณะที่ทนายความฝ่ายออมยืนยันว่าการซื้อหุ้นโดยที่ไม่ต้องบอกอีกฝ่ายที่ถือหุ้นทำได้ 100% และเราก็ทำถูกต้อง 100% แน่นอนออมย้ำนะครับว่าอยากถามกลับเหมือนกันว่าเพื่อนกันที่ไปทำอีกแบรนด์หนึ่งโดยที่ไม่บอกเพื่อนไปทำลิปสติกโดยที่เราก็ทำลิปสติกและก็ไม่บอกเพื่อนขอถามหน่อยว่าจริยธรรมเขาเนี่ยมากกว่าตนหรอความเจ็บปวดของออมครั้งนี้มันควรเป็นสิ่งที่ออมได้รับจากการเลือกคบคนผิดเมื่อถามว่าพรีมอยากให้ปิดแบรนด์แล้วส่วนของออมเป็นอย่างไรออมตอบว่าเขาคงอยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะเขามี2กระเป๋าแต่เราเนี่ยทุ่มเทตั้งใจเวลาทั้งหมดทั้งชีวิตเราทุ่มเทให้กับแบรนด์ทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านปีนี้เหนื่อยมากกับการที่ต้องกอบกู้เพื่อไม่ให้บริษัทถูกทำลายไปมากกว่านี้ตั้งใจใส่เต็มหน้าตักกับกระเป๋าใบเดียวของออมรักแบรนด์นี้เหมือนลูกคิดตั้งแต่แรกเลยว่าอยากสร้างไปถึงจุดไหนจะพยายามให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้ปิดแบรนด์นี้ส่วน 48% ก็จะเป็นไปตามกลไกของผู้ถือหุ้นในฐานะที่เราบริหารถ้าออกมาได้สวยเขาก็จะได้ปันผลมันเป็นกลไกของเรื่องราวของธุรกิจแต่ตนขอแค่ความสบายใจในการบริหารออมบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมาถึงวันนี้เลยตนข่มใจมานานมากแล้วถูกทำร้ายในโซเชียลมีเดียเยอะมากถ้าดูใน TikTok ก็จะเห็นเลยว่าออมฮุบบริษัทออมเป็นคนขี้โกงออมนั่นออมนี่ซึ่งออมมาข่มใจมาตลอดออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นพี่ๆเพื่อนๆในวงการรู้ว่าออมไม่ใช่คนแบบนั้น ตนไม่ได้อยากตอบโต้ทางโซเชียลเพราะไม่อยากให้มีผลกระทบกับแบรนด์ไม่อยากให้แบรนด์มี digital footprint แบบนี้เลยคำว่าออมฮุบธุรกิจเนี่ยมันดูเหมือนตนเนี่ยเป็นคนชั่วทั้งที่ตอนนี้ตนทำงานงานก็เพิ่มกว่าเดิมจากไลฟ์ทำคลิปมาตอนนี้ต้องดูส่วนหลังบ้านด้วยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แบรนด์เติบโตขึ้นแต่ก็ได้เงินเท่าเดิมได้ปันผลเท่ากับเขายอมรับเคยคิดแวบๆว่าจะปิดแบรนด์เพื่อล้างภาพออกให้หมดและเปิดแบรนด์ใหม่แต่เพราะว่ายังยึดติดกับสิ่งที่รัก ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็มีการถามถึงเรื่องของสีหน้าแววตาที่เหมือนจะคับแค้นใจสาวออมก็ถามกลับว่าดูออกขนาดนั้นเลยหรอก็ตามนั้นแหละค่ะออมย้ำว่าที่ผ่านมาทั้งสะเทือนใจทั้งเหนื่อยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันพร้อมกับเสียงสั่นแล้วก็มีน้ำตาออกมาก็เป็นประสบการณ์ชีวิตคิดว่าเส้นทางมันคงเจอหลุมเจอสะดุดบ้างต้องสู้ต่อไปและลุกขึ้นมายืนให้ได้คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของการฮุบกิจการที่มีการออกมาชี้แจงทั้งทางฝั่งของพรีมทั้งทางฝั่งของออมสุชาในรายการโหนกระแสไปแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือการไม่สะดวกใจให้อาจารย์ตินมาออกรายการโหนกระแสโดยสาวออมบอกว่าเสียใจและก็งอนที่อาจารย์ฟังความข้างเดียวซึ่งอาจารย์ตินก็ออกมาบอกว่าผมก็งอนเป็นเหมือนกันแน่นอนเลยครับว่าหลังจบรายการหลายคนเนี่ยได้ฟังความทั้งสองข้างแล้วเหมือนหลายคนตัดสินใจได้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงคราวนี้เหมือนจะแห่กันไปถล่มอาจารย์ตินแล้วสิครับเพราะหลายคนมองว่าคำว่าเหลี่ยมที่อาจารย์พูดออกมามันดูแรงไปหรือเปล่าทั้งที่อาจารย์ยังไม่ได้ฟังความจากสาวออมเลย หลายคนครับก็ไปในคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดของอาจารย์ตินไม่ว่าจะเป็นน่าแปลกใจนะครับที่นักอาชญาวิทยาระดับปริญญาเอกจะวิเคราะห์พฤติกรรมคนแบบฟังความข้างเดียวทั้งที่หลักการพื้นฐานที่สุดของกระบวนการยุติธรรมคือการต้องมีข้อมูลให้ครบทุกด้านการขอโทษจึงไม่ใช่เรื่องเสียหน้าแต่คือการแสดงความเคารพต่อหลักการในวิชาชีพของท่านเองครับอีกคอมเมนต์บอกว่าไม่ออกมาสรุปเหตุการณ์หรอกครับจากโหนกระแสที่พูดครบทั้งสองฝ่ายแล้วจากเมื่อวานที่คุณตัดสินว่าคนนั้นเขาเหลี่ยมวันนี้ไม่ออกมาบอกหรอว่าอีกคนมันเหลี่ยมไหมที่ไปเปิดอีกแบรนด์มาแข่งกับบริษัทตัวเองไปเหลี่ยมกับเขาก่อนแอบไปทำแบรนด์มาแข่งออมพยายามทำให้เรื่องเงียบขึ้นศาลแบบเงียบๆแต่อีกคนเหมือนตั้งใจจะทำให้แบรนด์เดิมมันพังทำให้เป็นข่าวเพื่อให้แบรนด์ใหม่ที่ตัวเองไปแอบเปิดไว้จะได้ขายได้อีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าอาจารย์รู้ตัวไหมครับว่าอาจารย์คือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าศาสตร์ด้านอาชญาวิทยามันน่ารังเกียจถ้าเรียนมาแล้วเอามาใช้แบบอาจารย์เพราะการเรียนด้านนี้มันควรจะเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นในหลายมิติมากกว่าคนทั่วไปจริงอยู่ที่อาจารย์เก่งด้านวิเคราะห์คนเพราะเรียนด้านนี้มาแต่สิ่งที่อาจารย์ขาดหายไปแบบไม่มีเลยคือวิเคราะห์แบบไม่มีความเข้าอกเข้าใจทั้งที่ควรเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากที่สุดจริงๆแล้วความน่ารังเกียจของอาจารย์มันแผ่ซ่านมาตั้งแต่เทปแรกๆที่ไปออกแล้วค่ะตกใจว่าคนอวยไปได้ยังไงเหมือนกันเพราะการที่อาจารย์เอาความรู้ที่อาจารย์เรียนมาแล้วมานั่งวิเคราะห์คนอื่นแล้วเหยียดเขาออกสื่อทำเหมือนผู้ร่วมรายการมีค่าความเป็นคนน้อยกว่าตัวเองวงเล็บเคสเด็กแว้นลูกน้องสสเพื่อไทยปทุมมันน่าประหลาดใจมากที่มันถูกนำเสนอผ่านอาจารย์ที่จบปริญญาเอกด้านอาชญาวิทยามาหวังว่าอาจารย์คงจะทำตัวตามธีมของรายการที่ต้องเสิร์ฟคนดูเฉยๆไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยเวลาฟังความข้างเดียวแล้วไปตัดสินคนอื่นออกอากาศจนเขาโดนโจมตีจากโซเชียลมีเดียเนี่ยตอนที่เขาพูดออกอากาศเขามีการวิเคราะห์อะไรไหมครับก่อนพูดหรือจริงๆแล้วเกิดจากความหมั่นไส้หรืออะไรบางอย่างทำให้มีความเอ็นเอียงตั้งแต่แรกแล้วอันนี้มีเหตุผลรองรับไหมครับอีกคอมเมนต์ครับบอกว่านักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เวลาเจอคนไข้เขายังจะต้องใช้เวลาศึกษาพฤติกรรมของคนคนนั้นซักถามทุกอย่างที่สมควรรู้ไม่ทราบว่าอาจารย์เก่งกาจจากไหนหรอคะที่ไม่ถามสักคำชี้ถูกชี้ผิดคนอื่นจนเขาโดนโจมตีแต่ไม่เป็นไรค่ะคนเราผิดพลาดกันได้แต่คนมีวุฒิภาวะระดับอาจารย์จะขอโทษที่เขาทั้งเสียหายและเสียใจบ้างไหมคะกับคำพูดของอาจารย์ที่ไม่ได้รู้จักเขาดีพอ อย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นดราม่านะครับล่าสุดเลยอาจารย์ตินโพรักษาก็ออกมาชี้แจงแล้วโดยอาจารย์บอกว่าผมขอชี้แจงดังนี้ครับผมได้รับคำเชิญให้ไปวิเคราะห์ในรายการจึงวิเคราะห์ตามข้อมูลที่มีอยู่ณขณะนั้นโดยทำหน้าที่ในฐานะนักอาชญาวิทยาไม่ใช่นักกฎหมายหรือทนายความการวิเคราะห์ของผมจึงเป็นการมองผ่านมุมของสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ไม่ใช่นิติศาสตร์ในทางอาชญาวิทยาความชั่วร้ายไม่จำเป็นต้องหมายถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายเสมอไป ที่ภาษาลาตินเรียกว่าสิ่งที่ผิดเพราะกฎหมายห้าม ในขณะที่การกระทำที่ขัดต่อศีลธรรมเรียกว่าสิ่งที่ผิดโดยตัวมันเอง ซึ่งคำถามสำคัญคือในสังคมนี้เรายังสามารถยึดถือศีลธรรมได้เพียงใด ดังนั้นผมจึงวิเคราะห์จากข้อมูลที่ปรากฏในรายการสดเท่านั้น ไม่ได้ตัดสินหรือกล่าวหาว่าใครกระทำผิด หากเมื่อวานได้เข้าร่วมรายการ ผมก็พร้อมจะวิเคราะห์ตามข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาเช่นกันสำหรับในมุมมองส่วนตัวหากพฤติกรรมเป็นไปตามที่เล่ามา การแอบทำสิ่งใดลับหลังหุ้นส่วนถือว่าไม่โปร่งใสทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม หรือที่เรียกกันภาษาชาวบ้านว่าเหลี่ยม ในทางธุรกิจเหลี่ยมไม่ได้หมายความว่าผิดกฎหมายเสมอไป แต่เป็นเรื่องของศีลธรรมและความน่าเชื่อถือ โดยสรุปสำหรับผู้ที่รอการวิเคราะห์ กรณีนี้สะท้อนคำกล่าวที่ว่าในเวทีธุรกิจไม่มีมิตรแท้ เพราะแต่ละฝ่ายต่างมีจุดยืนและมุมมองของตนเอง และมักเล่าในมุมที่ตัวเองดูดี พร้อมหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดของตน บทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนคือการทำธุรกิจ และการทำธุรกรรมทางกฎหมาย ควรมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเสมอ ไม่ควรพึ่งพาเพียงคำพูดหรือความไว้ใจ เพราะในโลกธุรกิจ ความชัดเจนและเอกสาร คือเกราะป้องกันปัญหาที่ดีที่สุด การป้องกันย่อมมีราคาน้อยกว่าการแก้ไขเสมอ ผมต้องขอโทษ หากทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นการกล่าวหาที่ตัวบุคคล ผมคิดว่าเหลี่ยมหมายถึงได้ทุกคน ถ้าทำตัวไม่โปร่งใส เพราะคำว่าเหลี่ยม คือคำอธิบายเชิงพฤติกรรม ใครที่ทำตัวไม่โปร่งใสก็เหลี่ยมทั้งนั้น และที่โพสต์เรื่องงอน เพราะผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว และก็ไม่ได้มีเรื่องเคืองใจ ผมโพสต์ตบมุก เพราะทางนั้นบอกงอน ผมก็เลยแซวว่าผมก็งอนที่เขาไม่ให้ผมเจอ